สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องน่าสนใจเรื่องหนึ่งนะคะ มาจากพอดแคสต์ช่องฟังแล้วบวกค่ะ เขามีตอนหนึ่งชื่อสร้างวินัยให้ชีวิตก้าวเล็กๆที่เปลี่ยนโลกไอเดียหลักๆของเขาเนี่ยน่าสนใจมากเลยค่ะ
ครับผม
คือเขามองว่าวินัยเนี่ยไม่ใช่เรื่องกฎน่าเบื่อๆนะคะ แต่เป็นเครื่องมือแบบว่าเครื่องมือสร้างการเปลี่ยนแปลงได้เลย จากแค่เรื่องเล็กๆเอง
ใช่ครับ วันนี้เราก็เลยจะมาลองแกะดูแนวคิดของฟังแล้วบวกกันว่าทำไมเขาถึงบอกว่าก้าวเล็กๆ พวกเนี้ยมันเปลี่ยนชีวิตได้จริง
ค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า จากที่ฟังแล้วบวกมานะคะ จุดแรกที่แบบว้าวเลยคือเขามองว่าวินัยไม่ใช่การบังคับตัวเอง
ครับ
แต่เหมือนเป็นของขวัญที่เราให้ตัวเองในอนาคต คือการเลือกทำสิ่งที่รู้ว่าควรทำถึงแม้ตอนนี้จะยังแบบไม่อยากทำก็ตาม
อืม ใช่ครับครับ เขาอธิบายว่ามันเหมือนการลงทุนให้ตัวเองระยะยาวเลยนะ
อืมแล้วเขาขยายความเรื่องนี้ยังไงอีกคะว่ามันเชื่อมกับการเติบโตได้ยังไง
คือเขาวางมันเป็นเหมือนรากฐานสำคัญเลยครับ การมีวินัยเนี่ยมันคือการที่เราตัดสินใจเลือกสิ่งที่ดีกว่าในระยะยาว แทนที่จะตามใจตัวเองในระยะสั้นๆนี่แหละครับคือแก่นของการให้ของขวัญกับตัวเองในอนาคตที่เขาพูดถึง
เข้าใจเลยค่ะ แล้วประเด็นที่ว่าทำไมวินัยมันถึงเปลี่ยนชีวิตได้ล่ะคะ ฟังแล้วบวกอธิบายตรงนี้ชัดเจนไหม
ชัดมากครับ เขาใช้ตัวอย่างที่เห็นภาพง่ายๆเลยนะ คือเรื่องตื่นเช้าขึ้นแค่ 30 นาที
แค่ 30 นาทีเองเหรอคะ
ใช่ครับ ฟังดูเหมือนน้อยมากๆใช่ไหมครับ แต่ฟังแล้วบวกโคชชี่เห็นว่าพอทำไปเรื่อยๆ ปีนึงเนี่ย ได้เวลาเพิ่มมาเกือบ 200 ชั่วโมงเลยนะ
โห ไม่น่าเชื่อ เยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ มันคือพลังของการสะสมเล็กๆ น้อยๆ ที่เรียกว่า Compound Effect หรือพลังทบต้นนั่นแหละครับ การสะสมนี่แหละคือหัวใจสำคัญเลย
อืม เรื่องพลังทบต้นนี่พอเข้าใจค่ะ แต่มีอีกวลีหนึ่งที่ฟังแล้วบวกพูดแล้ว เอ๊ะ นิดหนึ่ง คือวินัยเท่ากับอิสรภาพ
ครับครับ
มันฟังดูย้อนแย้งนิดๆนะคะ ปกติเราจะคิดว่าวินัยมันจำกัดเรามากกว่า ฟังแล้วบวกเขาอธิบายยังไงคะตรงนี้
ใช่ครับ มันฟังดูขัดกันจริง ๆ นั่นแหละคือประเด็นที่เขาเจาะลึกเลย คือเขาบอกว่าวินัยที่แท้จริงอะครับ มันให้การควบคุมกับเรา
การควบคุม
ครับ ควบคุมตัวเลือก ควบคุมเวลา แทนที่เราจะถูกอารมณ์ชั่ววูบ หรือสถานการณ์พาไป คือมันเป็นอิสรภาพจากการไหลไปตามเรื่องต่างๆ ทำให้เราเลือกทางเดินไปสู่เป้าหมายได้จริง ๆ เนี่ยแหละครับ อิสรภาพในความหมายของเขา
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คืออิสระที่เลือกทำในสิ่งที่สำคัญจริง ๆ แม้จะต้องฝืนใจบ้างตอนแรกๆสินะคะ
ใช่ครับ ประมาณนั้นเลย
โอเค เหตุผลฟังดูดีมากเลยค่ะ แต่ปัญหาคลาสสิกเลยคือเราจะเริ่มยังไง โดยเฉพาะคนที่แบบไฟมอดง่าย หรือรู้สึกว่ามันยากจัง ฟังแล้วบวก เขามีทริคไหมคะว่า เริ่มยังไงไม่ให้ท้อไปซะก่อน
มีครับ เขาเน้นเลยว่าให้เริ่มจากสิ่งที่เล็กมากๆ มากๆ เล็กจนแทบไม่รู้สึกว่าเป็นภาระอะไรเลย
เล็กขนาดไหนคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
เช่น ตื่นมาพับผ้าห่มทันที หรือดื่มน้ำเปล่าแก้วแรกของวัน อะไรแบบเนี้ยครับ คือมันไม่ได้เปลี่ยนชีวิตปุ๊บปั๊บหรอกนะ
อือหือ
แต่มันเหมือนเป็นการสร้างกล้ามเนื้อความสม่ำเสมอขึ้นมาก่อน แล้วเขาก็ยังพูดเรื่องการจัดสิ่งแวดล้อมด้วยนะ
อ๋อ อย่างเช่นอะไรคะ
ก็เช่น ลบแอปที่ชอบดึงเวลาเราทิ้งไป หรือว่าเตรียมชุดออกกำลังกายไว้เลยตั้งแต่กลางคืนอะไรแบบเนี้ยครับทำให้มันง่ายขึ้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าไม่ใช่แค่เรื่องใจสู้ แต่คือการออกแบบชีวิตรอบตัวเราด้วย อันนี้ดีจังค่ะ ทำตามได้ง่ายขึ้นเยอะเลย
ใช่ครับ แล้วก็มีเรื่องการให้รางวัลตัวเองด้วยนะ
อ๋อ ใช่ใช่ อันนี้ก็สำคัญเนอะ จะได้ไม่เบื่อ
ครับ พอทำได้ตามเป้าเล็กๆ ก็ฉลองนิดหน่อย มันช่วยให้มีกำลังใจทำต่อ สิ่งสำคัญที่ฟังแล้วบวกย้ำ คือไม่ต้อง perfect แต่ขอให้พยายามทำซ้ำๆสม่ำเสมอ
ค่ะค่ะ
และเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ฟังแล้วบวกเขาก็ยกตัวอย่างจริงมาด้วย อย่างเจมส์เคลียร์ที่เขียน Atomic Habits นะครับ
อ๋อ คนดังเลยนะคะ
ครับ เขาเริ่มสร้างนิสัยออกกำลังกายด้วยกฎ 2 นาทีเองนะ คือไม่ได้เน้นว่าต้องออกนาน แต่เน้นแค่ว่า ขอให้ได้เริ่มทำก่อน
แค่2 นาที เริ่มง่ายจริง ๆ ค่ะ แล้วมีตัวอย่างคนธรรมดาธรรมดาด้วยไหมคะ
มีครับ เขาเล่าถึงคนที่เริ่มอ่านหนังสือวันละหน้าเดียวจริง ๆ นะ
หน้าเดียว
ครับ แต่ทำทุกวัน สุดท้ายกลายเป็นอ่านหนังสือจบปีละ 50 เล่มก็มี หรือบางคนเริ่มฝึกทำอาหารทุกวัน จากไม่เป็นเลยทำไปเรื่อยๆ จนเปิดร้านดังได้
โห สุดยอดเลยค่ะ
ครับ สิ่งที่ฟังแล้วบวกเขาสรุปจากเรื่องพวกนี้คือ การเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ มันไม่ได้มาจากการหักดิบ แต่มาจากการทำสิ่งเล็ก ๆ ซ้ำๆนี่แหละครับ ไม่ต้องรอให้พร้อม ไม่ต้องสมบูรณ์แบบ แค่พยายามทำไปเรื่อยๆ
พอฟังแบบนี้แล้วสรุปได้เลยนะคะว่า หัวใจสำคัญจากพอดแคสต์ฟังแล้วบวกตอนนี้ก็คือ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เนี่ย มันมาจากพลังของก้าวเล็ก ๆ ซ้ำๆที่เรากล้าทำต่อเนื่องนี่เอง
ใช่ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามที่น่าสนใจที่ฟังแล้วบวกเขาเหมือนทิ้งท้ายไว้นะครับ ให้เราลองกลับไปคิดกันต่อ
คำถามอะไรเหรอคะ
ก็คือ ลองคิดดูว่าอะไรคือก้าวเล็กๆ แค่ก้าวเดียว ที่เราแต่ละคนเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ ที่มันอาจจะสร้างผลกระทบแบบทบต้นให้ชีวิตเรามากๆ ในระยะยาวได้บ้าง
อื เป็นคำถามชวนคิดที่ดีมากเลยค่ะ ก็หวังว่าการที่เรามาคุยกันถึงแนวคิดดีๆจากช่องฟังแล้วบวกวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ
ครับผม
แล้วถ้าใครฟังแล้วชอบ รู้สึกว่าเฮ้ยไอเดียดีจัง อยากฟังเต็มๆ หรือฟังตอนอื่นๆอีก ก็อย่าลืมนะคะ ตามไปฟังกันได้เลยที่พอดแคสต์ช่องฟังแล้วบวกค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็สำคัญมากๆเลย กดติดตามช่องฟังแล้วบวกไว้ในทุกช่องทางเลยนะคะ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆ แรงบันดาลใจดีๆ จากพวกเขากันค่ะ